สัมพุทเธ อัฏฐเวสัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสตวสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสตวสัมพุทเทนวุตรสเตอาทจาตาลีสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สาโต